สวัสดีจ้ะ กว่าจะมาพบกับ EP ของครูเนาะ ก็จริงๆแล้วจะพยายามหาลายที่แบบว่า หยิบของใกล้ตัวมา แล้วก็คิดหนักมาก ฉันจะทำอะไรดี ฉันจะทำอะไรดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกิน ก็เลยออกมาเป็น EP นี้ จริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นเบสิกที่ หลายคนไม่รู้ว่าเรียกว่าเบสิกไหม แต่สำหรับครูอ่ะ จะเรียกมันว่าเบสิก ก็คือการทำลาย คล้ายๆกับเส้นแบบรัสเซียแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู เนาะ แต่ว่าเราคงจะไม่ได้มาวาดทุกอันนะ อันนี้จะเป็นเส้นแบบรัสเซียแบบนี้ ก็คือมันจะโค้งๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะใช้สีเงิน เราจะทำงานตัวนี้จะค่อนข้างง่ายนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะผสมอะไรยังไงเท่านั้นเอง เนาะ แบบนี้เลย อ่ะ เราไปดูกัน เริ่มต้น สีที่ครูใช้นะ เดี๋ยวใครจะถามว่าครูใช้ เพราะมีหลายคนมากถามครูว่าครูใช้สีอะไร อย่างเงี้ย เขียวอะไรก็ไปหากันเอาเองนะครับ แต่ว่าครูก็จะหยิบสีมาให้ดูก่อนนะครับ อย่างเช่นสีน้ำตาล สีน้ำตาลครูก็จะใช้ออกน้ำตาลเข้มเบอร์นี้ อันนี้จะเป็นเบอร์ 20 นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินคราม น้ำเงินครามก็จะเป็นเบอร์นี้เบอร์ 46 เนาะ แล้วก็จะเป็นสีเทา นะครับ สีเทาก็จะเป็นเบอร์นี้เบอร์ 4 เนาะ แล้วก็สีเขียว สีเขียวเบอร์ 24 นะครับ สีเขียวเบอร์ 24 เราก็จะให้ดูก่อนนะ แต่ว่าสีอีกสีหนึ่งที่ครูจะเอามาใช้ ครูเรียกมันว่าสีออก สีเผือกเผือกหน่อย นะครับ นะจะประมาณนี้ จะประมาณเบอร์ 54 เนาะ ประมาณเบอร์ 54 เราทำแบบนี้เลย เราจะลงไปเลย 2 รอบนะครับ เนี่ย สีมันจะแบบดูดิ เห็นไหม มันจะนวลนวลสวยๆนะครับ ครูจะพยายามไม่เข้าใกล้กล้องมากนะ เวลาเข้าใกล้กล้องมากแล้ว มันเหมือนจะเกิดการเบลอเกิดขึ้น แต่ประมาณนี้ก็เห็นชัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้กล้องมาก มันจะไปจับเอาข้างหลังเห็นไหม แต่ประมาณนี้ครูก็ว่ามันก็กำลังสวยนะ อันนี้คือแค่รอบแรกเนาะ รอบแรกก็เริ่มชัดแล้ว แล้วอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เพิ่ม เราก็จะต้องใช้ top matte กับ top เงา นะครับ top matte กับ top เงาเราจะใช้คู่กันเลยโหแบบว่าครูดูมันไม่ค่อยมีตัวไหนที่ว่าเงาเลย ครูแนะนำว่าเราจะใช้ทั้งสองตัวนะครับ top matte กับ top เงา ตัว top matte เนี่ยครูมันจะเดี๋ยวนี้มันจะมี top matte อยู่ 2 แบบก็คือ top matte กำมะหยี่ใช่ไหมครับ กับ top matte ที่เป็น matte เลยอย่างเงี้ยของครูมันจะเป็น matte เลย มันจะออกด้านๆเลย มันจะไม่ออกเป็นกำมะหยี่ นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเวลาใช้เป็นกำมะหยี่แล้วครูรู้สึกว่าเส้นมันไม่ค่อยคมมันไม่ค่อยสวยนะครับ ปึ๊บ ในระหว่างที่เราอบ เดี๋ยวเราจะลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราจะลงอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ สีมันแบบ นุ่มมากอะ ต้องบอกก่อนว่าสีของครูอ่ะมันจะไม่ค่อยเหลวนะครับ มันจะค่อนข้างหนาแล้วก็นุ่มเนื่องจากว่าตัวพื้นสีของมันอ่ะสีของครูใช้ซิลิโคนอ่ะเป็น base นะครับ ไม่ใช่ base ที่ไว้ทาเล็บนะคำว่า base เหมือนแบบว่าบางตัวมันใช้ น้ำบางตัวมันใช้เรซินแต่ของครูจะเป็นตัวซิลิโคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อของมันเวลาทามันจะนุ่มๆ มันจะเนียนๆ มันจะประสานเข้ากันได้ดีอันนี้เราก็จะบอกไว้นะครูไม่ค่อยกักหรือไม่ค่อยปิดบังอะไรเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะบอกเกือบหมดเนาะ ในระหว่างที่เรารอเนาะครูจะเอาตัว top แล้วก็ผงขัดเห็นไหมครูเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ใช้ top เงาใช้เป็นตัว top เงา glossy top นะครับ แต้มลงไปก่อน แบบนี้ นะครับ แต้มลงไปก่อนแบบนี้ แล้วก็เราจะใช้ไม้ตัก เดี๋ยวเราเอาสีออกมาก่อน คราวนี้เราเนี่ยครูทำไปทำมาครูยังไม่มีแบบว่า ตัดคลิปนะ วันนี้เราสามารถทำอะไรกันแบบง่ายๆได้นะครับ เราจะลง top ด้านเลยนะ เราจะลง top ด้านเลย เพราะว่าครูอยากให้ผิวมันด้านๆนะครับ ครูอยากจะให้ผิวมันรู้สึกแบบว่าด้านๆนิดนึง อบเลยจ้ะ ในระหว่างที่เราอบเนาะ เราก็จะตักตัว ผงขัดนะครับ ผงขัดของครูเนี่ยขัดแล้วจะค่อนข้างเงา แต่ในกรณีนี้เราจะไม่เอาผงขัดมาขัดนะครับ เราจะเน้นเอาผงขัดมาผสม ตักไม่ต้องเยอะมากเนี่ยประมาณปลายตัวตักตัวนี้ ลงไปผสมอย่างนี้เลย นี่ลงไปผสมอย่างนี้เลย นะครับพยายามอย่าให้เม็ดหรือว่าผงสีมันเป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆนะครับพยายามตีให้มันแตกตัวออกมานะมันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้เหมือน gel liner ที่เป็นสีเงินเรียบร้อย โดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยเราผลิตสี gel liner เอง ถ้าใครรู้สึกว่าครูถ้าอย่างนั้นหนูซื้อเฉพาะผงขัดมาอย่างเดียวแล้วหนูใส่ top ลงไปผสมในกระปุกเลยได้ไหมได้นะครับได้ทำได้เหมือนกันแต่ว่าครูอยากจะประหยัดไง ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องซื้อผงขัดสีเงิน2กระปุกกระปุกหนึ่งไว้ทำ liner อีกกระปุกหนึ่งเอาไว้ขัด นะครับ ปึ๊บแบบนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะให้ feeling ที่เป็นแบบว่า ด้านๆนิดหนึ่งนะครับหลังจากนี้เราก็จะเริ่มวาด นะครับเราก็จะเริ่มวาด เวลาเราวาดนะครับเราไม่ต้องแต้มเยอะนะครับแต้มให้มันแบบมีตุ่มปลายนิดนึง นะมีตุ่มปลายนิดนึงเราจะแตะไปก่อน แตะไปก่อนแล้วค่อยลากเป็นตัวโค้งมา เห็นไหมครับลากเป็นตัวโค้งเสร็จแล้วตรงตุ่มเนี้ยแตะในตุ่มเนาะลากออกมานิดเดียวพอ มันก็จะออกมาเป็นขีดแบบนี้เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะเริ่มทำชั้นที่2ชั้นที่2เนี่ยก็คือโยกออกมาอย่างนี้นิดนึงแล้วก็ลากออกมาตาม เส้นแรกที่เราวาดไว้ เห็นไหมครับเราก็จะออกมาได้งานที่เป็นแบบว่าสไตล์รัสเซียสวยๆแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะเจอที่แบบว่าทำเป็นตุ่มเล็กๆตรงนี้ไปปลายอย่างนี้ก็ทำได้นี่ไง เห็นไหมเราก็จะออกมาเป็นงานประมาณแบบอย่างเงี้ยได้ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากเนาะ เราจะทำต่อค่อยๆทำแบบทำสองฝั่งก็ได้นะครับแบบนี้ ลายนี้คือเวลาเราสอนนักเรียนเราจะเรียกมันว่าเส้นเลขหนึ่งนะ เพราะมันจะเหมือนกับว่าเราวาดเลขหนึ่ง เวลาเราวาดอ่ะครูจะไม่ค่อยวาดแบบ ฟืบอย่างเงี้ยรวดเดียวนะครับพยายามเอาเส้นมาต่อเส้นให้ได้ นะมันถึงจะง่ายแล้วก็สวย นะ นี่มันจะอารมณ์คล้ายๆกับเราวาดใบไม้วาดปีกผีเสื้อ นะครับวาดปีกผีเสื้อ เห็นไหมมันก็จะเหมือนเรากางช่อดอกไม้ออกมาอย่างเงี้ยโดยที่ว่าเราใช้ตัวเส้นๆพวกนี้เนี่ยเป็นหลัก นะครับ ประมาณนี้แล้วครูก็จะมาหมุนใส่ ตูดให้มันจะได้ไม่โล่งอย่างนี้ เห็นไหมครับตรงตูดมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่โล่งเราจะค่อยๆวาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆหลังจากนั้น เราก็จะดึงเส้นเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้เยอะนะครับเห็นไหมก็จะคล้ายๆกันเราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะ นะครับจะมีนิดนึงตรงนี้ย้อนกลับมา อย่างนี้ เห็นไหม คราวนี้ เราจะมาลากเส้นที่เป็นเส้นแบบเล็กๆอย่างนี้กันนะครับ ลากเส้นที่เป็นเส้นแบบเล็กๆอย่างนี้กัน ปกติแล้วมันจะมีเขาเรียกว่า spider gel ที่เป็นสีเงินสามารถ ลากเส้นอย่างนี้ได้เลยแต่ว่าเราไม่มีนี่สมมุติเราไม่มี และอีกอย่างหนึ่ง spider gel อาจจะเป็นคนละสีกับสีตัวนี้ดังนั้นครูก็จะใช้ตัวนี้เลยอันนี้ยังไม่ได้อบนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปอบทีเดียว เราก็จะลากเส้นนะครับใช้ให้มันน้อยที่สุดเนาะตัวนี้เจล มันค่อนข้างนั่นอยู่แล้วเราจะลากสีออกมาแบบนี้ ลากออกมาลากออกมาเพื่อให้สีมันติดอยู่แค่ปลายอย่างเดียว นะครับหลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆลากเส้นให้มันเล็กที่สุด บางคนบอกหนูมองไม่ค่อยเห็นค่ะครูก็ไม่เป็นไรเราต้องการเส้นเล็กๆมากๆนะครับ เนี่ยตีโค้งมา แบบนี้เห็นไหมครับเราต้องการเส้นที่มันแบบว่าเล็กๆมากๆพอเห็นเงาไหม นะครับเล็กมากๆ ค่อยๆนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ผ่ากลางลงไปนะครับผ่ากลางแบบลูดปาดอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยสวยเราต้องคิดว่าถ้ามันตีโค้งมามันน่าจะไปโผล่ตรงไหนจะสวยกว่า ไม่ใช่กรีดเข้าไปในเส้นสีน้ำเงินเลยนะครับมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยฟึบ หลายคนบอกครูดูเหมือนทำง่ายจังเลยหนูวาดไอ้เส้นนี้ตั้งนานเป็นชาติไม่เคยสวยเลย ก็เพราะว่าเราไปวาดลวดเดียวเราอยากจะให้มันสวยเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องใช้วิธีการต่อเส้นต่อเส้นต่อเส้นมาเรื่อยๆสังเกตไหมครูไม่ตัดทะลุนะ ครูไม่ตัดทะลุครูใช้วิธี การต่อออกมานะครับการต่อออกมาคราวนี้เราก็จะได้แล้วเราก็จะมาจุด นะครับจุดแบบว่าเหมือนเป็นติ่งๆนิดนึงอย่างเงี้ย นะมองเห็นไหมจุดๆนิดนึงเหมือนเป็นติ่งๆ อย่างเงี้ยมันก็จะได้ดูแบบว่าดูมีดีเทลดูไม่ใช่แบบว่า งานไม่ดูมีอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ จุดเดียวก็ได้2จุดก็ได้จุดเล็กจุดใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะเอาเข้าอบเลย เดี๋ยวครูจะจับให้ดูเลยมันจะไม่มีความเหนียวติดปกติแล้วถ้าเราวาดด้วยเจลหรือว่าใช้ เจลที่มันเป็น liner สีเงินเวลาเราออกมาจากเครื่องอบแล้วมันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีความเหนียวหลงเหลืออยู่เลยนะครับเนื่องจากว่าโดยปกติแล้ว top เวลาเดี๋ยวนี้ top มันไม่ทิ้งคราบเหนียวใช่ไหมครับ เวลาเราผสมด้วยเอา top กับเอาผงมาขัดเนี่ยมาผสมกันเนี่ย ตัวผงขัดหรือ liner ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่ทิ้งคราบเหนียวด้วย อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนผงขัดเป็นสีทองก็ได้เป็น liner สีทอง นะครับก็จะได้เป็น liner สีทอง เนี่ยจะจับให้ดูนะครับเครื่องออกจากเครื่องมาแล้วจับให้ดูเลยเนี่ยไม่ทิ้งคราบเหนียวนะครับปกติแล้วมันจะทิ้งคราบเหนียวแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เหลือคราบเหนียวไว้แล้วนะครับเนี่ยจับได้เลยลูบไปแล้วงานมันดูยกนูนนะครับอันนี้คือไม่ต้อง top เคลือบปิดแล้วนะครับ มันมี top แล้วผสมแล้วดังนั้นไม่ต้อง top เคลือบปิดแล้วแล้วลายมันก็ไม่หลุดนะครับลายมันก็ไม่หลุดคราวนี้เราจะไปติดเพชรแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะทิ้งไว้แบบอย่างนี้ก็สวยดีนะครับแต่ว่าครูติดเพชรอันอื่นแล้วก็เลยว่าจะติดเพชรให้มันครบทีเดียว นะก็จะติดเพชรให้มันครบทีเดียว
สองชิ้นเหรอพี่
ใช่ ท็อปเราไอตัวกาวนี้เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับเราใช้นิดเดียวพอแล้วครู จะทำคล้ายๆทุกอันก็คือจะแต้มลงไปตรงกลางอย่างนี้ก่อน นะครับ นะอย่างนี้แล้วก็ไปวางไว้ตามจุดต่างๆสักเม็ด หรือ2เม็ด ก็พอแล้ว แบบนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากจะได้เม็ดใหญ่เม็ดเล็กระวังได้เลย นะเห็นไหมมันก็จะดูรู้สึกแบบว่ามีดีเทลขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าลายคลาสสิก ลายคลาสสิกรัสเซียนะคือฝั่งของเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยทำลายที่วนๆอย่างนี้นะครับครูจะเห็นไปฝั่งรัสเซียฝั่งยุโรป มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นก็จะฝาก EP นี้ไว้นะครับช่วงนี้ก็จะหยิบผงขัดมาเล่นเยอะนิดนึงเนาะจับนู่นจับนี่มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ ใครที่ดูถึงตรงนี้เนาะครูแจ้งก่อนวันที่26มีนาคมนะครับ26มีนาคมมีเปิดคอร์สโพลีเจลตอนนี้เหลืออยู่แค่5ที่นั่งจาก10ที่นั่งนะครับ2,990 บาทได้สินค้ากลับบ้านฟรี990 บาทนะครับหลังจากที่ได้ของแล้วรวมอาหารเที่ยงแล้วนะครับรวมพักเบรกแล้วได้ใบประกาศได้เจอครูด้วยนะครับแล้วก็วันนั้นที่เป็นนักเรียนเนี่ยซื้อสินค้าของครูจะได้รับส่วนลดอีก 20% คือได้เยอะมากจ่ายวันเดียวนะมาเรียน1วันก็มาเจอครูนะครับเรียนตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 5 โมงเย็นครูจะประกาศไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาได้ใครที่เพิ่งมาดูคลิปของครูครูอยู่ Facebook Page Mama Nail Shop ดูชื่อร้านดีๆดูชื่อช่องดีๆชื่อเดียวกันเลยชื่อ Mama Nail Shop MAMANAILSHOP Mama Nail Shop นะครับทักทายกันเข้ามาได้เนาะ เนี่ยครับเสร็จแล้ว สวยงามไหมล่ะเนี่ยมันก็จะเป็นลายอย่างนี้แหละนะครับ โอเคงั้นครูฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของครูด้วยนะครับครูจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ